สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพบกับรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก กับครูพลอยค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ตอนนี้นะคะทำให้ทางโรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบออนไลน์ค่ะ ครูจึงมีการจัดทำคลิปวิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ มาฝากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก กันค่ะ ในส่วนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะคะ เริ่มที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เป็นการอ่านวินิจสารนะคะ การอ่านนะคะคือพื้นฐานหลักสำคัญเลยนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ การที่เราอ่านได้ดีเนี่ยจะเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะ ในส่วนเริ่มแรกนะคะ จะเป็นการอ่านแปลความตีความและขยายความนะคะ การอ่านแปลความตีความและขยายความนะคะ เป็นการอ่านที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราสามารถแปลความได้ ก็จะนำไปสู่การตีความและขยายความนะคะ ซึ่งทั้งสามสิ่งนี้นะคะ จะทำให้การอ่านสารต่างๆของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนในส่วนของการอ่านแปลความและการอ่านตีความค่ะ การอ่านแปลความนะคะ คือการอ่านแปลเรื่องราวเดิมนะคะ ให้เป็นคำพูดใหม่ หรือเป็นถ้อยคำใหม่ แต่ก็ยังคงรักษาเนื้อหาสาระความสำคัญของเนื้อเรื่องเดิมไว้นะคะ อย่างครบถ้วน ความสามารถของการอ่านแปลความนะคะ จะเป็นพื้นฐานของการอ่านตีความและขยายความนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินค่านะคะ สังเคราะห์นะคะ คือการผสมผสานเรื่องราวหรือสิ่งต่างๆนะคะ ตั้งแต่สองเรื่องขึ้นไปนะคะ เพื่อสร้างเป็นเรื่องราวใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ส่วนการประเมินค่านะคะ ประเมินค่าเนี่ยก็คือการวินิจฉัยหรือประเมินเรื่องราวต่างๆนะคะ ว่าดีหรือไม่ดี มีคุณค่าหรือไม่อย่างไรนะคะ การอ่านแปลความนั้นนะคะ ก็จะมีอยู่หลายรูปแบบ ดังนี้นะคะ หนึ่ง แปลคำศัพท์ เฉพาะให้เป็นภาษาธรรมดา เป็นการแปลความหมายจากระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่งนะคะ เช่นคำว่าเสวย เมื่อแปลเป็นภาษาธรรมดาเนี่ยก็จะแปลได้ว่ากินนะคะ คำว่าบุปผาเมื่อแปลเป็นธรรมดาก็แปลว่าดอกไม้ ส่วนคำว่าโจทก์ก็จะแปลได้ว่าเป็นผู้ฟ้องนะคะ ถ้าผู้อ่านไม่ทราบความหมายของศัพท์เฉพาะในข้อความนะคะ ตอนใดตอนหนึ่ง ไม่ทราบคำศัพท์เหล่านั้นนะคะ ก็ไม่อาจทราบความหมายและไม่สามารถตีความข้อความหรือประโยคนั้นได้นะคะ ต่อไปข้อสอง แปลข้อความเดิมที่เป็นสำนวนโวหาร เป็นการแปลความที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ ให้เป็นข้อความใหม่ที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงให้เป็นภาษาอีกระดับหนึ่งนะคะ เช่น ปืนใหญ่ถล่มหงแดงยับ สามต่อหนึ่ง แปลความได้ว่าทีมฟุตบอลอาร์เซนอลนะคะ เอาชนะทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลไปด้วยคะแนน สามต่อหนึ่ง ประตู ต่อไปข้อสาม เป็นการแปลสำนวนสุภาษิตนะคะ เป็นการแปลข้อความที่เป็นสำนวนสุภาษิต คำพังเพย บทร้อยกรอง หรือคำบาลีสันสกฤตนะคะ ให้เป็นร้อยแก้วที่ได้ใจความที่สมบูรณ์ เช่น อันนี้นะคะก็จะเป็นภาษาบาลีนะคะ เช่น ข้อความที่ว่า ธัมโมหะเว รักขติ ธัมมจารี แปลความได้ว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะคะ ต่อไปข้อสี่ แปลความจากเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เป็น เป็นการแปลข้อความที่เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์นะคะ ให้เป็นคำสั้นๆเพื่อสื่อความหมายนะคะ ดังตัวอย่างค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาเริ่มกันที่การอ่านตีความนะคะ การอ่านตีความนะคะ คือการอ่านที่ผู้อ่านจะต้องใช้ความคิดพิจารณาสาระสำคัญของเรื่องนะคะ ว่าผู้อ่านมีเจตนาใดนะคะ เช่นแนะนำสั่งสอนหรือเสียดสี การอ่านตีความนะคะ มีหลักเกณฑ์ในการอ่านดังนี้นะคะ หนึ่ง อ่านเพื่อที่จะตีความให้ละเอียดนะคะ และพยายามจับประเด็นสำคัญของผู้เขียนให้ได้นะคะ สอง พยายามคิดหาเหตุผลและใคร่ครวญอย่างรอบคอบนะคะ เพื่อนำมาประมวลกับความคิดของตนเองว่าข้อความหรือเรื่องนั้นมีความเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ สาม พยายามทำความเข้าใจถ้อยคำและสังเกตบริบท หรือเนื้อหาความแวดล้อมว่ากำหนดความหมายส่วนรวมไปในทางทิศใดนะคะ สี่ นะคะ ต้องระลึกไว้เสมอว่าการตีความไม่ใช่การถอดคำประพันธ์ เพราะการถอดคำประพันธ์นะคะ คือการเรียบเรียงจากถ้อยคำของบทประพันธ์มาเป็นร้อยแก้วให้ครบถ้วนทั้งคำและข้อความนะคะ แต่การตีความนี้คือการจับความคิดหรือแนวคิดของผู้เขียนที่แฝงไว้ภายในเรื่องเท่านั้นนะคะ สี่ การเขียนเรียบเรียงถ้อยคำที่ได้จากการตีความนั้นนะคะ จะต้องให้มีความหมายที่ชัดเจนนะคะ หก การตีความไม่ว่าจะเป็นการตีความเนื้อหาหรือน้ำเสียงของผู้เขียนก็ตาม เป็นการตีความตามความรู้ความคิดและประสบการณ์ของผู้ตีความเองนะคะ ทั้งนี้นะคะ การอ่านตีความจะต้องพิจารณาเรื่องราวที่อ่านด้านต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง พิจารณาจากเนื้อความ หมายถึงพิจารณาเนื้อหาที่ทำให้ผู้อ่านรับรู้หรือเกิดความคิด อาจกล่าวอย่างตรงไปตรงมา หรือกล่าวโดยเปรียบเทียบหรือการใช้สัญลักษณ์นะคะ สอง พิจารณาจากความรู้สึก คืออารมณ์ที่ประกอบมากับข้อความค่ะ สาม นะคะ พิจารณาจากน้ำเสียงของผู้แต่งหรือผู้เขียน คือท่าทีหรือทัศนะของผู้แต่งต่อสิ่งที่กล่าวถึง มักผสมผสานไปกับความรู้สึก เช่น รู้สึกโกรธจะใช้น้ำเสียงเกรี้ยวกราด รู้สึกเย้ยหยันจะใช้น้ำเสียงประชดเสียดสีเป็นต้นค่ะ สี่ นะคะ พิจารณาจากจุดมุ่งหมายนะคะ คือความตั้งใจหรือสำนึกของผู้แต่งที่แสดงออกมานะคะ ห้า พิจารณาจากความหมายในประวัติหรือในแฝงที่ต้องอาศัยการตีความมากกว่าความหมายโดยตรง หก พิจารณาสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้สื่อความหมายแทนบางสิ่งที่ต้องการสื่อความหมายโดยตรงนะคะ เจ็ด พิจารณาจากบริบทสังคม คือพิจารณาภูมิหลังของผู้แต่งรวมถึงบริบทสังคมหรือสภาพสังคมเหตุการณ์บ้านเมือง ในขณะที่สร้างงานเขียนขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็อยากจะฝากกิจกรรมทบทวนความรู้ความเข้าใจนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ สรุปการอ่านแปลความและการอ่านตีความ ลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ ขีดเส้นหน้าลงวันที่แบบเต็มให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ สามารถส่งได้ทางอีเมลของครู และก็ทางช่องไลน์ส่วนตัวของครู เดี๋ยวครูจะ ใส่ที่อยู่ไว้ให้นะคะ ส่วนนักเรียนคนใดนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับรายวิชาภาษาไทย หรือไม่เข้าใจตรงไหนอย่างไรนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นเดียวกันทางไลน์ส่วนตัวของครูเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ